โอเคผมก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้กับ F1 25 อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะเป็นสนามของโมนาโคนั่นเอง เป็นสนามที่ค่อนข้าง defend ง่ายมาก แล้วก็ overtake ก็ไม่ได้แย่นะ ผมชอบอยู่ มาโค้งแรกนะผมชิดขวาไว้เยอะนะ แล้วก็เราจะเบรกตรงป้าย ห้าสิบ นะครับ เราก็จะตัด curve ไปนะ curve นี้มันค่อนข้างเรียบนะ เราสามารถตัดได้เยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดเยอะเกินไปนะผมเราก็จะ invalidate ต่อไปนะผม สอง ก็ไม่มีอะไรมาก สาม ก็พยายามที่จะชิดซ้ายไว้นะครับผม
Oh.
พอมาที่ สี่ แล้วก็ drop ไปหนึ่งเกียร์นะครับ โค้งห้าก็จะเบรกตรง ประมาณสีเหลืองๆ
Mind that front wing, it's gonna need replacing if it takes too much damage.
นะครับก่อนถึงป้าย ห้าสิบนะ โค้งหกก็อยู่เกียร์เดิมครับ แล้วก็โค้งเจ็ดก็กินพื้นเยอะๆนะผมพื้น apex พอมาโค้งแปดก็แค่ tap เบรกนะครับผม แล้วก็ไปกันต่อ ต่อมาผมโค้งสิบโค้งที่สนุกที่สุดสำหรับสนามนี้ก็เบรกตรงประมาณป้ายหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะ วางรถเราให้อยู่ตรงกลาง apex นะครับผม ระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะ โค้งสิบสองก็ถึงป้ายห้าสิบก็ drop ไปหนึ่งเกียร์นะผมเบรกนิดนึงนะ โค้งที่สามสิบสี่ก็เหยียบค้างผมสิบห้าก็ drop สองเกียร์นะ แล้วก็ไปมาถึงโค้งสิบแปดนะผมโค้งนี้ก็ค่อนข้างยากเลยนะ ผมไม่เคยทำถูกเลย คือแบบว่าเบรกตอนไหนก็ไม่เคยถูกสักรอบอะผมก็ไม่รู้ว่าต้องเบรกตรงไหนอะมาผมรอบแรกเราได้
You've got front wing damage.
หนึ่งนาทีสิบ ห้าวิ
Recommend you box for a new one. Box now.
มาต่อที่รอบที่สองกันเลย รอบที่สองก็เราควรที่ทำดีกว่าเดิมนะ คือสนามนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงสามารถวิ่งได้ทั้งหมดสี่รอบเลยนะ ก็ ถือว่าดีละที่เราวิ่งได้เยอะ
We've dropped to P seventeen. P seventeen.
นะครับ โค้งแรกเบรกตรงป้ายห้าสิบนะ แล้วก็ตัดเข้าไปเยอะๆ เวลาเราก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดนะสำหรับโค้งแรก มาโค้งนี้โค้งสามก็ทำดีกว่าเดิมนะผมว่า แต่เวลาลดเฉยเลย งง โอเค โค้งสี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาผมโค้งห้าเราเบรกตรงประมาณสีเหลืองนะ เข้าไปปุ๊บ เกาะข้างในไว้เยอะครับ โอเค โค้งหกก็ ก็ดี โค้งเจ็ดล่ะดีไหม โอเค โค้งเจ็ดดีครับผม กินข้างในเยอะนะ มาโค้งแปด สวยครับ ชี้ขวาไว้เยอะเยอะ
We've only got two laps of fuel left.
โค้งเก้าก็ไม่มีอะไรไปครับผม โค้งสิบ สิบเอ็ดนะ โค้งที่สนุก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  เบรกถึงป้ายหนึ่งร้อยนะผม แล้วก็ตัดเข้าไปข้างในเยอะ อุ้ย นึกว่าจะชนซะแล้ว ไม่ชนนะผม แล้วก็เวลาเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ โค้งสิบสองก็ tap เบรกนิดนึง แล้วก็ drop ลงไปหนึ่งเกียร์นะ แล้วก็เหยียบค้างครับ มาครับผม โค้งสิบห้า สิบหกก็ drop ไปสองเกียร์นะ โค้งสิบแปด โอเค มาโค้งสิบเก้าต่อ อุ้ย ก็ดีนะ เวลาลดลงไปหนึ่งนาทีสามเอ้ยหนึ่งวิสามเลยนะ Personal Best เลยนะครับผมทุกคนหนึ่งนาทีสี่สิบวิจุดสามด้วย ใน Time Trial ผมน่าจะได้ประมาณหนึ่งนาทีสิบห้าจุดศูนย์ เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ก็สิบสี่จุดหก แต่ไม่เคยได้ สิบสี่จุดสาม เลยซึ่งถือว่าเยี่ยม รอบต่อไปน่าจะดีกว่าเดิม มาครับผมรอบนี้มีเป้าหมายเดียวนะทำให้ดีกว่าเดิม แต่เริ่มมาแล้วก็คะแนนติดลบ เวลาติดลบแล้ว ไม่รู้เพราะอะไร โอเค อาจจะเป็นแค่เพราะว่าเราไม่ได้เปิด อี อาร์ เอส เร็วมั้ง มันก็เลยเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไรครับผมลองไปเรื่อยๆนะว่าเราจะเวลาดีขึ้นไหม มาที่โค้งเนี่ยครับผม เวลาดูดีขึ้นนะ โค้งหกอ่ะ ใครอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮุคเคนเบิร์กเหรอ หลบหน่อยครับฮุคเคนเบิร์ก โค้งหกก็ไม่ได้ดีนะครับ โค้งเจ็ดโค้งเจ็ดก็โอเคพอใช้ได้ โค้งแปดก็ โอเค โค้งแปดไม่ค่อยดีละ เวลาเฮ้ยแต่เวลาลดลงนะ สวย ฮุคเคนเบิร์กหยุดก่อน มาผมโค้งสิบโค้งสิบเอ็ด สวยครับ โค้งสิบโค้งสิบเอ็ด ถือว่าดีเลย แต่ว่าเวลาเราน้อยมากเลยอะโอเค เวลาเรากำลังหาย แล้วก็ชนด้วย สรุปก็คือ เฮ้ย โอเค sector สุดท้ายนี่แหละที่เราทำพลาด
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix. Formula One returns to Monte Carlo once again today, home to the world-famous Monte Carlo Casino that first opened in eighteen sixty-three. And of course, a certain road race first held in nineteen twenty-nine. There's no greater an occasion, no more valuable a win than the Monaco Grand Prix.
ออกสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่ เกือบแล้ว อู้ สวยครับ เป็นการออกสตาร์ทที่ดี ไม่คิดว่าจะไปอยู่ที่สี่นะนี่อ่ะ คือเราก็มาความเร็วปกติอะ แม็กทำไมช้าเมื่อกี้ โอ้ย
Okay, D R S is now available. If you think you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
ว้าว เราตามไม่ทันนะเนี่ย คือ sector สองผมว่าผมไหวอยู่ แต่ sector แรกกับ sector สุดท้ายนี่คือไม่ไหวละ โอเคเริ่มไม่ไหวละ Track limit แย่ ว้าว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 อย่าชนโอเค คือเราได้ Purple Sector ทู
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
ตลอดเลย
Gap to your teammate behind, fourteen point eight seconds.
เราได้ Purple Sector ทู ตลอด แต่ Sector อื่นคือเราไม่เอาไหนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรดีละ ดีแล้วที่เรายังไม่ถูกทิ้งห่างค่ะ ไม่ถูกทิ้งห่าง โอ้ดีนะ front wing ไม่เป็นไรอ่ะนึกว่าเมื่อกี้ต้องแบบ box เพื่อเปลี่ยนละ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ถือว่าดี นอริสยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
Okay, the car behind is dropping back. We're seeing a gap starting to form.
สวยละ
Okay, mate, right, we've got some clear track in front of us, so let's make best use of it and make the next lap a quick one. You got this. Yeah, really good job on hitting that target, mate. Nice work. Still a long way to go, though. In this lap, in this lap. Push now.
แฮมิลตันยังไม่บล็อกเห รอเนี่
Okay, Isaac's coming in for his stop now.
ย บล็อกสิบห้าวิเองเหรอ หรือว่าเราโดน undercut สวย อ่าฮะ
Okay, off we go, back into the race. Perfect job from you and the crew there, mate.
เอ่อ
We're delighted with that.
โอเค
You only have to stop once now, one stop left.
ที่เดิม ไม่มี overcut ไม่มี undercut เลยทางนั้น
This is our true position. We're on the same strategy. They've pitted as well as us, so warm up your tyres and make the most of this stint.
อุ้ย อะไรอะ ล้อไม่เกี่ยวเหรอ กำลังตามเลยเมื่อกี้
Tyre condition still looking good. Okay, so we're leading our teammate by twenty-four point three seconds.
ดูดิชนอีกแล้ว ไม่ชนอีกแล้ว เห็นตูดแล้ว
Good pace. You're catching the car in front by about a second a lap. There appears to be an issue. We're currently investigating.
ฮะ เอาดีๆ รถจะพังอีกแล้วเหรอ
Okay, Mark here.
อ๋อโอเค
Car update for you. D R S is offline.
นึกว่าเครื่องจะพัง
We're looking into the problem. Stand by. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by.
แล้วไม่มี ดี อาร์ เอส เราจะแซงได้เปล่าวะ ลองลองดู
D R S will be offline. There's a fault with the rear wing system. Stay out. We can work on a fix remotely.
เราไม่มี ดี อาร์ เอส อ่ะทุกคน
Great work. That's a new fastest lap of the race.
แต่ในนี้ไม่ต้องใช้ ดี อาร์ เอส ไง Max บายบาย
Good job. Nice overtake.
เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จเนี่ย ไม่น่าแซงได้นะ เพียสตรีเร็ว ขอเบรก early แล้วกันนะ นิดนึง ว้าวไม่โดน track limit ได้ไง ดีละ บล็อกยี่สิบเอ็ด ก็ไม่น่าได้อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good. Push now. We're boxing this lap.
โอเค เราไม่มี medium เราเหลือแต่ soft soft หก lap ไหวปะ ตอน qualify lap หนึ่งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หก lap เท่าไหร่ยี่สิบหรอ <laughs> รอดู แต่เราเสียเวลาให้นอริสเยอะมาก ทางที่ทางนั้นที่นอริสเพิ่งออกมาจาก pit สวยแล้วครับ
I'm afraid you've been given a time penalty for that last incident, mate. Okay, forget the targets for now. We've got to focus on the pit stop.
แล้วคือแบบ ดี อาร์ เอส เราก็ยังใช้ไม่ได้อยู่อะ
Right, let's go. Come on. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
ขอร้องที่ สองก็ยังดี
We're happy with that one. Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
แย่มาก แม็กซ์ขอร้อง นิดนึง
Great manoeuvre. You made it look so easy.
ทำดีๆ ทำดีๆ
Okay, mate, Verstappen behind you now. We want to keep them behind, please. It's critical for our race.
โทษที ทำไมมันเบรกไม่อยู่วะ ตอน Max เรายังเบรกอยู่อยู่เลยอะ แต่พอมา พี เอส ทรี เราเบรกไม่อยู่ ไม่รู้ว่ะ
That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
ไม่มี ดี เอส ด้วยซ้ำอะเราได้ fastest lap ได้ไง โอเคเราแซงไม่ได้แต่ lap หน้าอาจจะได้ แล้วก็ต้องสร้างแกปอีกสามวิเพื่อให้จะได้ โอเค แต่ว่าล้อเราล็อกบ่อยมาก โอ้โห นึกว่าจะชน อันนี้ก็น่าจะแซงไม่ได้อยู่ดี แต่ตรงนี้แหละ โทษที โทษที อ่า แซงไป แซงไป เมื่อกี้เราเบียดเบียดให้เขาชนกำแพงนะ ก็เราผิดนะครับ เราก็ควรที่จะปล่อยให้นอริสแซงไปนะ ไม่เป็นไร รอบหน้ายังได้อยู่
All right, so we've been looking at the damage and we think we should be okay to continue. It's gonna cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race.
หรือว่าเราไม่ควรปล่อยให้นอริสผ่านไปว่าแม่งเราเลยไม่ได้ที่สองแล้วน่ะ <laughs> เพราะเรามีสาม second penalty อยู่ อืม ล้อเราพังไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้แบบฟรีมากล้อ ผมว่าล้อเราเน่าละทุกคน เราควรสร้างแก๊ปอย่างเดียวแล้ว เราไม่ควรที่จะแซง แต่ถ้าเกิดเราไม่แซงเราก็สร้างแก๊ปไม่ได้ เราซวยอ่ะ
Okay, really, really good. You hit that target nicely. There's a long way to go in this race, so let's keep it clean. Final lap, final lap. Push, push.
เราจบที่สี่ครับทุกคน ดูจากทรงแล้วโอเคอย่างน้อยควรที่จะลองสร้างแกปเพิ่มขึ้น เผื่อเราจะได้ที่สามที่สี่อ่าฮะ
All right, race over. Take care of the car on the way in.
เราผิดพลาด เราแซงนอริสไม่ได้สักที คือแบบถ้าเกิดเราแซงนอริสได้เรามีสิทธิ์ที่จะได้ที่สอง ไม่ก็ที่สาม
And here he comes.
โอเคผมในคลิป นี้ผมก็
It's all go, go, go for Lando Norris as he takes the checkered flag
ใจร้อนกันไปนิดนึงนะถ้า เกิดว่าผมใจเย็นมากกว่านี้ ผม ว่าเราสามารถที่จะ
and wins.
ขึ้นที่หนึ่งได้ แล้วก็อาจจะไม่โดน three second penalty ด้วย
Well, they showed true grit out there today, Crofty.
แต่ก็ไม่ เป็นไรครับทุกคน ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะที่เราไม่ได้ใจเย็น
A steely determination
มากพอนะ
not to be outdone by the
ถ้าเกิดว่าเราใจเย็นมากพอนี่ผม
Circumstances, uh, many points that came their way today.
ว่าเราสามารถที่จะ ขึ้นที่หนึ่งได้จริงๆ
A job well done. Not the easiest of days, but they walk away with a race victory.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุก คนสำหรับ part นี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ กันนะ ก็อย่าลืมนะผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมว่าชอบมากๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย